โรงเรียนบ้านหนองไขว่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองไขว่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลหนองไขว่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่จำนวน ยี่สิบสอง ไร่ สองงาน สี่สิบ ตารางวา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ได้รับอนุมัติให้เปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่โรงเรียนบ้านหนองไขว่ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพอดี ปัจจุบันได้ดำเนินการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รวม สิบเอ็ด ชั้นเรียน ผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบันคือ นายนพดล นามวงศา โรงเรียนบ้านหนองไขว่มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน ได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสาม คน นักการภารโรง หนึ่ง คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สอง คน โรงเรียนบ้านหนองไขว่มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ คน แบ่งเป็นระดับก่อนประถมศึกษา สิบเก้า คน ระดับประถมศึกษา เจ็ดสิบสาม คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบแปด คน โรงเรียนบ้านหนองไขว่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะหลัก และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน โดยได้ทำ Strong โฟร์ คิว Model มาพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณธรรม นำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง และมีความสุขในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้สถานศึกษา ครู และผู้เรียนมีคุณภาพ ดังนี้ ด้านคุณภาพสถานศึกษา Quality School คิว ทู หนึ่ง สถานที่ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีจุดเช็คอิน โรงเรียนบ้านหนองไขว่ มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ อาคารเรียนมั่นคง สะอาด ปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกพอเพียง อยู่ในสภาพใช้การได้ดี สภาพแวดล้อมร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน จัดทำโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพอนามัย และความปลอดภัยของผู้เรียน มีสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศที่เอื้อให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง และหรือเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม มีจุดเช็คอิน สอง ระบบประกันคุณภาพภายในเข้มแข็ง กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา นำแผนปฏิบัติการประจำปี สู่การปฏิบัติตามกรอบระยะเวลาและกิจกรรมของโครงการที่กำหนด การประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพระดับสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการประเมินตนเองของสถานศึกษา และมีการสรุปและจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา สาม ข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัลพร้อมใช้และทันสมัย โรงเรียนบ้านหนองไขว่จัดระบบข้อมูลสารสนเทศทั้ง สี่ งาน ได้แก่ งานวิชาการ งานบริหารทั่วไป งานบุคคล งานงบประมาณ และใช้สารสนเทศและเทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา สี่ ห้องเรียนมีมาตรฐานตามเกณฑ์คุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองไขว่มีห้องเรียนครบทุกชั้นเรียน และมีห้องปฏิบัติการต่างๆ เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องการงานอาชีพ เป็นต้น และมีการจัดตกแต่งห้องเรียน มีธุรการชั้น มีสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับนักเรียน ห้า มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองไขว่มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล ได้รับความร่วมมือจากตำรวจและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ให้การอบรมและให้ความรู้ด้านการรักษาสุขภาพ การตรวจสอบสุขภาพ และให้ความรู้เรื่องยาเสพติด หก มี Best Practice โรงเรียนบ้านหนองไขว่มีการดำเนินการวางแผนและแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน ทั้งด้านการอ่านออกเขียนได้ และการคิด ตามลำดับ ด้านคุณภาพครู Quality Teacher คิว ทรี หนึ่ง ครูมีความรู้ตามมาตรฐาน ตำแหน่ง และจรรยาบรรณวิชาชีพ โรงเรียนบ้านหนองไขว่มีการจัดทำหลักสูตรและออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สอง ครูมีทักษะด้านดิจิทัลและด้านการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง นำไปสู่ Digital Life Learning ครูพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ โดยการอบรมหลักสูตรต่างๆ ที่สนใจ ที่มีการจัดอบรมแบบออนไลน์ และได้นำมาถ่ายทอดให้กับนักเรียน เช่น เอ ไอ เอส อุ่นใจไซบาร์ โอเบค Content Center สาม ครูมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ครูนำความรู้และนวัตกรรมที่หลากหลายมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน ด้านคุณภาพผู้เรียน Quality Learner คิว โฟร์
โรงเรียนบ้านหนองไขว่ มีผลทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนเฉลี่ยร้อยละรวมเฉลี่ย ด้านคณิตศาสตร์และภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีความสามารถในการอ่านการเขียน โดยประเมินผล จากเครื่องมือคัดกรองการอ่านและการเขียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีความสามารถในการคิดเลข โดยประเมินจากเครื่องมือวัดและประเมินผลภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยประเมินจากแนวทางประเมินทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนมีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ และอนุรักษ์ภาษาถิ่น โดยใช้ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จากการดำเนินงานภายใต้นโยบาย Strong โฟร์ คิว Model ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองไขว่ มุ่งมั่นในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทุกด้าน ครูผู้สอนปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผู้เรียนเก่งดีมีสุข ขอขอบคุณคณะนิเทศติดตาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สอง โรงเรียนบ้านหนองไขว่ ขอขอบคุณค่ะ